สวัสดีเด้อค่ะ อันนี้แม่ทิพย์เด้อค่ะมื้อนี้เฮาสิมาคั้นส้ม ส้มงัวเด้อค่ะ นี่เนื้อแดงใจวาย แล้วก็มีอุปกรณ์การใส่ มีเกลือ
เกลือครับผม
มีเกลือค่ะ แล้วก็มีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมค่ะ
มีหอมแดงครับผม
แล้วมีข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
ข้าวเหนียวหนึ่ง
แล้วก็พริกสดด้วยค่ะ
เทียมพริกครับผม
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับผมว่า
เดี๋ยวเบิ่งวิธีการคั้นกันนั่นมาเนี่ย สิใส่เกลือ ใส่เกลือเด้อค่ะเด้อ
ขั้นตอนแรกคลุกเกลือก่อนครับ
คลุกเกลือ ขั้นตอนแรกก็คลุกเกลือนี่นะคะเด้อ นี่ล่ะ เฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะ คั้นส้มอะ
เป็นหยังต้องมีหอมแดงครับผม
หอมแดงนี่ก็เพื่อว่ามันจะได้เป็นกลิ่นหอม ส้มง่าย มันถือกันกับเนื้องัวกับ อันนี้ตัวกับส้ม มันจะได้แซ่บ
อันนี้เป็นสูตรเด็ดของคุณแม่เลยบ่ครับ
สูตรเด็ดของแม่สุทิพย์ค่ะ
ต้องใส่หอม
ต้องใส่หอมแดง ใส่กระเทียม ใส่ข้าวเหนียวหนึ่ง
ครับผม
มันจังสิเป็นส้มค่ะ
อันนี้เฮาตวงตามวัตถุดิบ
จ้า
ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้เป็นหอมแดงเด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไป
ใส่หอมแดงครับ
จ้า หอมแดง อันนี้กระเทียมเด้อค่ะเด้อ ส่วนผสม อันนี้คือข้าวเหนียวนึ่งเด้อค่ะเด้อ
ข้าวเหนียวครับ
บาดนี้ก็สิเป็นคั้นละบาดค่ะ คั้น คั้น คั้น
โอ้ เนื้อแดงดีเนาะครับผม
จ้า เนื้อแดงดีตัว
เอามาแต่เขียงมื้อเช้า เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ของแพงๆเนาะแม่เนาะ
มีแต่ของแพง
เนื้อก็โลละ 280 บาทมื้อเช้านี่
แนววัตถุสิมาประกอบกันก็แพง แพง
แต่ก็อยากให้ลูกค้าได้กินฝีมือของแม่สุทิพย์เอง ว่าส้มงัวส้มหมูลาวนี่ขึ้นชื่อ แซ่บแท้ๆ
ถ้ากินแล้วแซ่บแล้วก็โทรสั่งเด้อค่ะเด้อ
คั้นโดนปานใดครับนี่แม่
โอ้ย ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงพุ้นล่ะค่ะ
ปาด คั้น
เอามันเป็นคามือพุ้นแล้ว จ้า
คันมัน อันพอได้แล้วมันสิเป็นสีจังใดแน่ครับผม
มันก็สีนี่แต่มันเหนียว
สีเหนียวสีข้นเกินแม่นบ่ครับผม
จ้า จะเหนียว จังซี่ตัว แดงงามคือหยังนี่ตัว ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ
เฮ็ดกินเฮ็ดขายมาแต่ใดก็เฮ็ดแบบสูตรนี้แม่นบ่ครับผม
จ้า เฮ็ดกินเฮ็ดขายก็เฮ็ดสูตรนี่แหละ ส้มผักส้มปลาก็เฮ็ด
คันเว้าเรื่องอาหารอีสานนี่ มือโปรนี่อยู่นี่เลยนะครับนี่
<laughs>
ส้มผัก ส้มปลานี่ ที่บ้านซาหาบะลือ คุณแม่สุทิพย์ผู้เดียวเท่านั้น นี่ครับผมขณะขั้นตอนนี้เหนียวคามือแล้วครับผม
เสร็จแล้วเด้อค่ะนี่เด้อ
ใกล้เป็นแล้วไปครับเนี่ย
เป็นแล้วค่ะเป็นข้ามือแล้วค่ะนี่เสร็จแล้วนะนี่เพราะมันเสร็จแล้วเหนียวแล้วนี่หน้าตามันจะเป็นจังซี่ล่ะค่ะน่ากิน
เป็นคนๆเหนียวเหนียวแขนขามือสีอาจสีกับสีเปลี่ยนเนาะครับเนาะ
เป็นข้นๆเหนียวๆสีเปลี่ยนแล้วค่ะสีเปลี่ยนสีน่ากินค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ต้องมีการชิมเบิ่งก่อนบ่ครับว่ารสชาติเป็นจั่งใดแซ่บบ่เป็นคามือบ่
ซิมได้ค่ะแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เสร็จแล้วค่ะสวยสวยสวยเสร็จแล้วบันก็สิไปห่อค่ะเตรียม ห่อเตรียมส่งลูกค้าแล้วค่ะ
ห่อใส่ใบตองเนาะครับผม
ห่อใส่ใบตองค่ะ
ตอง
แผ่นนี้วาง
จ้าม เอาวางใส่กันครับผมต้องมีอันหมอนรองมันบ่ครับผมเพื่อที่จะ
มีหมอนรอง
ให้มันหัดอัน
แล้วก็ใส่พริก
บ่ให้มันหัด ตัวแหนมตัวส้มหมูเฮาเกินไปเนาะส้มเนื้อเฮาเกินไป แล้วก็หมุนมันบ่ครับผม รีดครับผมรีดให้ ดูสวยงามครับผมแล้วก็ พับ ขั้นตอนการพับครับผม นี่ แล้วก็มัดครับผม เอาไปฝั่งหนึ่งก่อนเนาะ มันสิง่ายสะดวกแก่การจับอีกทางหนึ่งมันสิได้งามๆ มัดสามทบครับผมเปิด
เอาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับนี่ครับผมนี่ก็คือแหนม ที่เฮาห่อครับผมห่อละ10 บาทห่อใหญ่ๆครับผม
กะสั่งซื้อไปกินแล้วแซ่บกะขอให้สั่งซื้ออีกเด้อค่ะเด้อ ซอยซื้อซอยเคียร์เลยเด้อค่ะเด้อส้มแม่ทิพย์ค่ะ ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กับลูกสิมาพาเฮ็ด แนวกิน รายการน้ำใหม่อีกต่อไปดอกค่ะของแซ่บอีสานค่ะ
สุดท้ายนี่ก็บอกลาพี่ลาน้องติดตามช่องเป็นหนึ่ง Official แล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ